เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่มาที่เมืองโบราณ นะเมืองโบราณนี้ก็คือเมืองโยนกนครนะมาที่ พระธาตุโยนกนครนะ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะ อาณาจักรของโยนกนครนี้ก็เป็นอาณาจักรตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อย ในสมัยของ พระเจ้า สิงหนวัตรซึ่งเป็นปฐมบรมกษัตริย์ ผู้สร้าง ราชอาณาจักรโยนกนครแห่งนี้ซึ่งเป็นยุคเดียวกับ ยุคของพระนางจามเทวี ในอาณาจักรหริภุญชัย เพราะฉะนั้นความเเป็นมาเป็นไปของโยนกนครซึ่งในอดีตนั้นมีความ รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าเป็นเมืองที่ มั่งคั่งสมบูรณ์มีเส้นทางการคมนาคมทางน้ำ นะที่สามารถจะ ติดต่อค้าขายกับ ทาง ธราวดีก็ได้หรือขึ้นไปทางเหนือทางยูนานสิบสองปันนาอะไรต่างๆนู้นก็ได้ ดังนั้นเมืองนี้เดี๋ยวหลวงพี่คุยสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ทะเลสาบหนองหลวงนะซึ่งเป็นทะเลสาบเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยยุคโยนกรวมถึงพระธาตุโยนกนครด้วย วันนี้จะพูดในเรื่องของความเป็นผู้ไม่หวั่นไหว นะซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสว่า ภูเขาศิลาทั้งหลายเนี่ยภูเขาใหญ่เนี่ย นะหินผาใหญ่เนี่ยไม่สะทกสะท้านเพราะแรงลมฉันใดเนี่ย บัณฑิตเนี่ยก็พึงไม่หวั่นไหวกับคำนินทาและสรรเสริญฉันนั้น นะเมื่อได้ฟังหลักธรรมแล้วก็พึงมีจิตใจที่ผ่องใสเหมือนเหมือนห้วงน้ำลึกซึ่ง มีน้ำใสไม่ขุ่นมัว นะเพราะนั้นความเป็นผู้ไม่หวั่นไหวเนี่ยถ้าหากว่า เราได้มีความเข้าใจในชีวิตว่าในโลกธรรมแปดไม่ว่าจะเป็น มีสุขก็มีทุกข์มีสรรเสริญก็มีนินทาเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่ได้รับคำสรรเสริญหรือคำนินทาก็แล้วแต่ ก็ขอให้เธอทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้ ไม่หวั่นไหว นะแล้วก็มันประกอบแต่คุณงามความดีเพราะว่า บุคคลที่ทำความดีนั้นเนี่ยก็ย่อมได้รับผลดีส่วนบุคคลที่ ทำความชั่วเนี่ยกรรมชั่วเนี่ยก็ย่อม เดือดร้อนนะ ใบหน้าก็จะชุ่มไปด้วยหยาดน้ำตา เช่นในคราที่ว่าเขาถูก พิพากษาลงโทษตัดสิน ในความผิดที่เขาทำความชั่วนั้นต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ในเรื่องนี้ ในพระไตรปิฎกได้มีถ้อยคำที่กล่าวบันทึกไว้ว่า ภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งเดียวย่อมไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่เอ็นเอียงเพราะคำนินทาและ สรรเสริญฉันนั้น บัณฑิตทั้งหลายฟังธรรมแล้วย่อมผ่องใสเหมือน ห้วงน้ำลึกใส ไม่ขุ่นมัวฉะนั้น นะเพราะนั้นขอให้เรานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีความไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญหรือคำ นินทาแล้วก็มีความประพฤตินะที่ดีงามนะทำแต่กุศลกรรมไม่ทำ การชั่วหยาบเพราะทำกรรมชั่วหยาบแล้วเนี่ยเขาต้องเสวยผลกรรมนั้น นะ ในพระคาถาที่ว่าบุคคลทำกรรมชั่ว อันใดแล้วนะบุคคลทำกรรมชั่วอันใดแล้ว ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง นะ เป็นผู้มีหน้าชุ่มด้วยน้ำตา ร้องไห้เสวยผลของกรรมนั้นอันบุคคลได้กระทำแล้ว อันบุคคลนั้นได้กระทำแล้วคือ ทำไปแล้วมันก็พอได้รับผลกรรมมันก็เกิดความร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ นะ บางทีตกอกตกใจขนาดแบบ ศาลพิพากษาจำคุกประหารชีวิตเนี่ยบางทีแบบ ปัสสาวะราดอุจจาระราดเลยก็มี นะเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ยพึง พึงไม่ทำกรรมที่ไม่ดีนะเพราะว่าทำแล้วก็ย่อม ย่อมยังไงอ่ะย่อมไป เอ่อ คือ คือมันยังไงคือแบบว่ามัน ทำกรรมไม่ดีแล้วเนี่ย ถึงจะหนีขึ้นไปบนอากาศ มันก็ไม่พ้น หนีไปมหาสมุทร มันก็ไม่พ้นหนีหลบไปที่ซอกเขามันก็ไม่พ้นอันนี้ก็มีพระไตรปิฎกยืนยันอยู่นะมีพระไตรปิฎกยืนยันอยู่ ในเล่มที่สี่สิบสองนะว่า ผู้ที่ทำกรรมชั่วเนี่ยหนีไปในอากาศก็ไม่พ้นนะหนีไปในมหาสมุทรก็ไม่พ้นหนีไปซอก ภูเขาก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วนั้นนะ บุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้นะ แม้หนีไปแล้วในอากาศก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่ว นั้นได้ หนีไปท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พ้น จากกรรมชั่วนั้นหนีเข้าไปสู่ซอกภูเขาก็ไม่พึงพ้นจาก กรรมชั่วนั้นได้ นะเพราะนั้นมันทำกรรมอันใดไว้บุคคลทำกรรมอันใดไว้ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาปบุคคลนั้น จะต้องได้รับ ผลของกรรมนั้น ทำบาปเองก็เศร้าหมองเสียใจเองทุกข์ใจเอง ทำความดีก็บริสุทธิ์เองเป็นบุญเองนะดีต่อใจตนเองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นในนี้ก็มีใครจะทำแทนกันเนี่ยมันไม่ได้นะในพิโตในพระไตรปิฎกเล่มนี้เอ่อก็มีเนื้อหาสาระที่ได้ ได้กล่าวไว้ถึงในเรื่องนี้ว่าบาปอันผู้ใดทำแล้วด้วยตนเองผู้นั้นย่อมเศร้าหมองด้วยตน บาปอันผู้ใดไม่ได้ทำด้วยตนผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์ด้วยตนเองความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เนี่ยเป็นของเฉพาะตน นะความบริสุทธิ์หรือไม่เป็นของเฉพาะตนคนอื่นทำ คนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้นะจะทำดีทำให้บริสุทธิ์ต้องทำเอง นะที่เขาบอกความดีไม่มีขายนะอยากได้ต้องทำเองเหล่านี้เป็นต้นนะ ต่อไปก็จะเป็นพระไตรปิฎกเล่มที่หกสิบสองนะหกสิบสองซึ่งเป็นเรื่องที่ว่า เป็นถ้อยคำที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัส ย้ำแล้วก็ แบบแบบยังไงอะตัดย้ำแล้วก็แบบว่า ให้ให้หลักประกันน่ะ ให้หลักประกันว่า ผลของการทำความดีเนี่ยย่อมไม่สูญหายผลของการทำความดีนั้นเนี่ยย่อมไม่สูญหายไป เช่นเช่นเดียวกับทำบาปก็เหมือนกันมันก็ กรรมชั่วมันก็ตามมาได้การทำความดีเนี่ยผลของความดีนั้นเนี่ยมันก็ไม่เสื่อมสูญนะอันนี้ก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎก นะ ว่า สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่กระทำบาปกรรมนะย่อมหมดจดได้ด้วยอาการอย่างนี้ อันหนึ่งผลของกรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมไม่สูญเสียไม่เสื่อมสูญไป นะคือทำดีเนี่ยผลของความดีย่อมไม่สูญหายหรอกนะ นะเพราะว่าคนเรานั้นเนี่ยนะการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะสิ่งที่จะตามตัวเราไปได้ก็คือ บุญกับบาป นะเราประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ แม้ตายจากโลกนี้ไปร่างกาย แตกดับไปเนี่ย นะ มันก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติกลับสู่ความเป็นดินน้ำลมไฟอีกเหมือนว่า รูปของสัตว์เนี่ยเกิดจากธาตุสี่เนี่ย เมื่อตายไปเนี่ยก็ย่อม ธาตุนั้นก็เข้ากลับไปสู่ สิ่งเดิมนั้นนะ รูปของสัตว์ทั้งหลายย่อมอาศัยธาตุสี่เท่านั้นเกิดขึ้น ก็รูปเกิดจากสิ่งใดย่อมเข้าถึงสิ่งนั้นอย่างเดิม นะเมื่อตายไปก็ กลับสู่สภาพเดิมเหล่านี้เป็นต้น นะ เดี๋ยวพี่ขอรีบขมวดนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะพาไปดู ทะเลสาบที่หนองหลวงเล่มสุดท้ายคือเล่มที่หกสิบห้าว่า เอ่อ เป็นการกล่าวให้ หลักประกันของของความดูแลรักษาจิตว่า เราประกอบด้วยกายและจิตเนี่ยนะ ชีวิตก็ดีสุขทุกข์ทั้งมวล ก็ดีเนี่ยขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ของสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ดับแล้วนะขันธ์เหล่านี้นะในอนาคตก็ดีในอดีตก็ดีก็ไม่ต่างกับขันธ์ในปัจจุบันที่ดับไปคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่สำคัญก็คือ สิ่งที่ประกอบก็คือจิตดวงเดียวจิตดวงเดียวนี่แหละที่จะทำให้เราแบบว่ามีความสุขหรือความทุกข์มีความเบิกบานหรือผ่องใสหรือเศร้าหมองหรือเศร้าโศกเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้แล้วเนี่ยนะเราก็จะได้พึงมั่นใจในเรื่องของการ ดูแลรักษาจิตของเราว่าชีวิต นะ สุขและทุกข์ทั้งมวลเป็นธรรมประกอบด้วย จิต ประกอบพร้อมกันกับจิตดวงเดียว ขันธ์เหล่าใดของสัตว์ที่ตายหรือสัตว์ที่เป็นอยู่ในโลกนี้ดับแล้วขันธ์เหล่านั้นทั้งปวงเทียวเป็นเช่นเดียวกันดับไปแล้วไม่ได้สืบเนื่องกันขันธ์เหล่าใดแตกไปแล้วในอดีตเป็นลำดับ และขันธ์เหล่าใดที่จะ แตกไปในอนาคตเป็นลำดับขันธ์เหล่านั้นมีลักษณะไม่ต่าง กันกับขันธ์ทั้งหลายที่ดับไปในปัจจุบัน นะเพราะนั้น สุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่จิตที่เราพึงจะต้องเอ่อ รักษาไว้ ให้มั่นคงให้จงได้นะเดี๋ยวหลวงพี่ก็จะได้พาไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหยิบนาฬิกานิดนึงเพราะว่า จะดูเวลาประมาณยี่สิบนาทีก็จะพาพวกเราไปชม ทะเลสาบโบราณนะทะเลสาบ หนองหลวงนะ ที่ พระเจดีย์ พระเจดีย์ โยนกนครแห่งนี้นะอันนี้เป็นหนองหลวงเก่านะเป็น เป็นเป็นเมืองโบราณเก่า นะที่ มองไปแล้วก็จะเป็นแต่โค้งคุ้งน้ำอะไรทั้งหลายไปหมด นะนี่ก็คือ คือหนองหลวงนะ หนองที่มีความ เอ่อ เป็นประวัติศาสตร์นะเป็นประวัติศาสตร์ที่ น่าศึกษานะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะแต่ว่า เมื่อ การเวลามันผ่านเลยไป นะการเวลามันผ่านเลยไปเนี่ย มันก็ สภาพมันก็เปลี่ยนไปนะความ งดงามนะ ตามธรรมชาติมันก็ยังคง มีอยู่นะเพราะฉะนั้นใน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่หลวงพี่ได้กล่าวมาที่ พระธาตุโยนกนครนะดินแดนเก่าแก่ของเมืองโยนกตั้งแต่ยุคของพระเจ้าสิงหนวัต นะที่เราได้มาอ่านพระไตรปิฎกคุยกันในเรื่องของ ความเป็นผู้ไม่หวั่นไหว นะความเป็นผู้ไม่หวั่นไหว เอ่อไม่ว่าจะเป็นคำติฉินนินทาหรือคำสรรเสริญก็ตามเดี๋ยวกลัวจะลืมพาคุณโยมไปดูพระธาตุโยนกนคร ตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนนะ เพื่อให้ได้เห็นเพราะว่า มันก็เป็นธรรมะจัดสรรนะที่ให้หลวงพี่ได้มาที่นี่ไม่ได้ตั้งใจ นะพอดีเห็นป้ายนะก็ ก็เลย หลังพึ่งก็มาอาศัยอยู่เยอะนะหลังพึ่งก็มาอาศัยอยู่เยอะ นะ เพราะนั้น อันนี้ก็มีความ เก่าแก่งดงามนะก็ ขอเราเทพยดาได้ อภิบาลคุ้มครองพวกเราทั้งหลาย นะว่า คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ นะ ภูเขา ศิลา ย่อมแข็งแกร่ง และแข็งแรง มากมายเป็นหนักหนา แม้ลีลมพายุ พัดผ่าน ประดังมา หรือมีสายธารา กระหน่ำแรง แต่ภูผานั้นก็ไม่ สะเทือนสั่น คงบากบั่นตั้งมั่น เช่นนั้นแน่ ก็เปรียบกับ บัณฑิตที่จริงแท้ ย่อมไม่สั่นคลอนไปแค่ คำนินทา เพราะโลกเราในโลกธรรมแปด การสรรเสริญนินทาคู่กันมั่น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ย่อมมีพลัน เราพึง เข้าใจความผูกพันนั้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเมื่อได้เห็น พระเจดีย์โยนกนคร ดินแดน แห่ง อารยะงามหนักหนา พร้อมกับ ทุ่งน้ำ สายชนแห่งธารา ที่ เมือง โยนกนครา ถิ่นนี้เอ่ย เพราะฉะนั้นเราพึง เข้าใจได้ ว่าชีวิตย่อมเป็นไปเช่นนั้นแน่ เพราะร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่ที่จริงแท้ เมื่อกายแตกดับไปย่อม คืนสู่ธรรมชาตินา การทำดีทำชั่วเฉพาะตน ย่อมได้ผล แก่คนผู้นั้นหนา หากทำดีก็ย่อมได้รับ ผลดี แน่จริงนา แต่หาก ทำชั่ว ก็ต้องรับผลชั่วนั้นไป ผลแห่งกรรมทำชั่วนั้นตามติด แม้จะคิดหนีขึ้นไปบนอากาศได้ หรือแม้แต่จะหนีดำดิ่งลงสู่ มหาสมุทรเช่นนั้นไง หรือหลบไปที่ ซอกผาสุราลัย ก็ไม่อาจจะพ้นบาปกรรมได้ ความมุ่งหมายการกระทำ เฉพาะตัวเช่นนั้นหนาใครทำดีย่อมได้ดีแก่ตนนาหากทำชั่วก็ได้รับ ผลชั่วพา อย่างแน่นอน ในตัวเรามีชีวิตสุขและทุกข์ มีขันธ์ห้าปลอบปลุก ให้สุขมั่นทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพลัน สิ่งเหล่านั้นสำคัญสุดคือ จิตดวงเดียว ขอให้จิตมีความอยู่เป็นสุข เข้าใจทุกข์ เข้าใจโลกเป็นหนักหนา แม้ถูก คำติฉินคำนินทา ก็ไม่หวั่นไหว ในวาจาเช่นนั้นเลย พึงเป็นบัณฑิตไม่เอ็นเอียง ฟังธรรมแล้ว ได้เกิด ความผ่องใส มีจิต ไม่ขุ่นมัวตลอดไป สิ่งทั้งหลาย ย่อมดีแก่ตัวตน ผลของบุญผลของความดีนั้น ย่อมผูกพันไม่สูญหายทุกแห่งหน จะสถิตคงอยู่ในตัวตน ทำความดี ก็สู่สุคติเอ่ย เพราะฉะนั้นขอเราท่าน อย่าท้อถอย อย่าหมดแรง และคอย ที่หม่นหมอง พึงกระทำความดีนะมีบุญครอง ก็จักปองความสุข ทุกคืนวัน ทำกรรมชั่วแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลัง มีน้ำตาไหลหลั่งออกมาได้ สู่ใบหน้า ให้เจ็บช้ำและกำใจ เมื่อถึงคราวถูกลงโทษไปเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้น พึงทำแต่ความดี เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นหนักหนา ให้มีจิต ที่มุ่งคิดแต่เมตตา ไม่คิด พยาบาท ถึง ศาสตราของใครๆ เพราะฉะนั้น หากเรา เข้าใจแท้ความจริงแน่ที่มีไม่แปรผัน ก็ย่อมเกิดความสุขทุกคืนวัน เป็นผู้ไม่หวั่นไหว เช่นนั้น ตลอดกาล ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง หลักธรรมในพระไตรปิฎกเล่มที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หกสิบสอง หกสิบห้า ในเรื่องความเป็นผู้ไม่หวั่นไหวขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ต่อดวงวิญญาณทั้งหลายนะที่หนองหลวงแห่งโยนกนครแห่งนี้ดินแดนในประวัติศาสตร์เมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อน ขอให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร